นายยอดพจน์วงรักมิตร ประธานกรรมการธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการ PEA หมู่บ้านช่อสะอาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมมอบรางวัลและทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ PEA แต้มสีเติมฝัน และมอบใบประกาศนียบัตรให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ ประชาร่วมใจระบบไฟปลอดภัย นอกจากนี้ได้ส่งมอบห้องสมุดสีเขียวให้กับโรงเรียนวัดมเหยง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ประโยชน์ทางการศึกษา โดยที่ผ่านมาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต สาม ภาคกลาง จังหวัดนครปฐมได้ดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการ PEA หมู่บ้านช่อสะอาดดังนี้ กิจกรรม PEA ร่วมใจระบบไฟมั่นคง โครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งช่างไฟฟ้า กิจกรรมชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA กิจกรรมนักประหยัดตัวน้อย กิจกรรมแต้มสีเติมฝัน และโครงการห้องสมุดสีเขียว โดยกิจกรรมทั้งหมดนี้จัดขึ้นเพื่อปลูกฝังความซื่อสัตย์สุจริตให้กับเยาวชน และส่งผลให้เยาวชนเหล่านี้เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตต่อไป